เราได้เรียนรู้รูปแบบต่างๆของภัยคุกคามทางไซเบอร์ไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเมลหลอกหรือ phishing mail การแชร์มากเกินไปบนโลกออนไลน์ รวมไปถึงการอยู่อย่างปลอดภัยบนโลกออนไลน์ว่าสามารถทำได้อย่างไรนะคะ อยากจะฝากให้ทุกท่านนำสิ่งที่เราเรียนรู้ไปเนี้ยปรับใช้กับตัวเองในชีวิตประจำวัน รู้เท่าทันโจรไซเบอร์ที่กำลังจะเข้ามาโจมตีเราทุกๆวัน เพื่ออะไรนะคะ เพื่อที่จะสร้างให้เราทุกคนเนี่ยปลอดภัยลดความเสี่ยง รวมไปถึงองค์กรเราด้วยว่าองค์กรเราจะสามารถปลอดภัยบนธุรกิจโลกออนไลน์ได้อย่างไร ขอบคุณค่ะ
เนี่ยพลอยเห็นไหม เวลาเราจะแชร์อะไรหรือว่าเราจะแบบ บอกข้อมูลส่วนตัวของเราอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องระวังนิดนึง
อืม
อืม
แกก็เหมือนกันแหละจะโหลดแอปอะไรหรือกดอะไรในอีเมลก็ต้องระวังเหมือนกัน
อืมเนาะเออเราก็แบบคงต้องช่วยกันสอดส่องเนาะเป็นหูเป็นตาให้กัน
อืมก็เตือนเตือนเพื่อนๆด้วย
ใช่เราจะได้แบบปลอดภัยกันเนาะเออว่าแต่ว่า
อืม
พินมือถือตะกี้นี่อะไรนะ
ไม่บอก
ไม่บอกก็ไม่บอกเนี่ยเรียนรู้เร็วเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ของมาส่งแล้วที่บ้านแชร์ดีไหม
อย่าแชร์นะ
เออแชร์เอา
อืม
โหเซ็ง
บทสรุปง่ายๆของวันนี้นะคะ สาม สิ่งที่เราจะต้องดูแลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดูแลตัวเอง ดูแลอุปกรณ์ และดูแลข้อมูลนะคะ ในส่วนของการดูแลตัวเองนั้นนะคะ อย่างเริ่มแรกเลยที่น้องมีได้อธิบายและแนะนำไปก่อนนะคะ เรื่องของ password ก็คือเราต้องตั้งให้แข็งแรงเข้าไว้นะคะ ในส่วนของตัวอีเมลก็เอ๊ะไว้ก่อนเลยว่าเป็น phishing email หรือเปล่านะคะ อันตรายมากๆ ส่วนในโลกออนไลน์ของเราทุกวันนี้ก็มีความเสี่ยงเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นก็ make sure ว่าอย่า overshare มากเกินไปนะคะ แล้วก็ช่วยสอดส่องดูแลเพื่อนรอบข้างด้วยว่าจะไม่มีการแชร์ข้อมูลส่วนบุคคลออกไปค่ะ
อ่านะครับหลังจากเราดูแลดูแลตัวเองแล้วเรียบร้อยนะครับอย่าลืมดูแลอุปกรณ์ที่เราใช้ด้วยนะครับข้อแรกเลยนะครับอย่าลืมอัปเดต ไม่ว่าจะเป็นเครื่องอุปกรณ์ที่เราใช้นะครับอัปเดตตัว โอ เอส นะครับหรืออัปเดตตัวแอปพลิเคชันตลอดเวลา เพราะว่าช่องโหว่เหล่านี้เป็นช่องโหว่ดีๆเลยที่กลุ่มแฮกเกอร์เนี่ยสามารถเข้ามากวาดข้อมูลนะครับหรือแฮกข้อมูลของเราไปได้ ข้อที่ สอง คือเราไม่ควรใช้เครื่องไม้เครื่องมือนะครับหรืออุปกรณ์อย่างโทรศัพท์มือถือที่เป็นยี่ห้อเลียนแบบนะครับเพราะว่าอุปกรณ์เหล่านี้นะครับเราไม่มีการตรวจสอบ หรือเราไม่มีทางรู้เลยว่ากลุ่มหรือคนที่พัฒนาอุปกรณ์เหล่านี้นะครับมีการฝังในการติดตามว่าเรามีการทำธุรกรรมอะไรหรือเปล่า หรือไม่ว่าเราจะอยู่ไหนที่ไหนนะครับอาจจะมีการ tracking พิกัดเราตลอดเวลา และข้อสุดท้ายแล้วนะครับเราไม่ควรใช้อุปกรณ์ที่เป็นมือสองนะครับเหตุผลเพราะว่าเราไม่สามารถรู้เลยว่าคนก่อนหน้าเราที่ใช้เครื่องนี้เขามีการทำอะไรกับอุปกรณ์เหล่านั้นบ้าง หรือถ้าจำเป็นจริง ๆ ในการใช้อุปกรณ์ที่เป็นมือสองนะครับหรือเราจำเป็นต้องใช้ต่อจากใครบางคนในองค์กรเรานะครับก็อยากให้ทุกคน make sure ว่าอย่าลืมในการทำ factory reset นะครับเพื่อ reset ทุกอย่างเปรียบเสมือนเราใช้เครื่องคนนี้เป็นเครื่องเครื่องแรกสำหรับตัวเราเองเลยครับ
ค่ะแล้วก็ในส่วนสุดท้ายนะคะในการดูแลข้อมูลนะคะ เนื่องจากข้อมูลเนี่ยเป็นอะไรที่เป็นส่วนบุคคลแล้วก็สำคัญมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกมาก่อนหน้านี้นะคะ make sure ว่าอย่าแชร์ข้อมูลของตัวเองออกไปให้ทุกคนได้รับทราบนะคะ และหมั่น backup ข้อมูลอย่างสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะขายหรือบริจาคเครื่องของเราเนี่ยออกไปในสู่ท้องตลาดเนี่ยก็ make sure ว่าให้เราได้ทำการลบข้อมูลทุกอย่างออกไปจากเครื่องก่อนนะคะ แน่นอนว่าถ้าเราทำครบ สาม ข้อนี้ได้เนี่ยเราก็จะมั่นใจได้ในระดับหนึ่งว่าเราพ้นจากความเสี่ยงในโลกไซเบอร์ของทุกวันนี้ค่ะ